สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้ฮานอยมัดรวม เข้าสี่คู่ท่านผู้ชม เข้าดีเนาะท่านผู้ชมฮานอยมัดรวมช่วงนี้แหม เข้ามื้อละสามคู่ สองคู่ สามคู่ท่านผู้ชม เข้าดีอยู่เนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยมัดรวม เมื่อวานนี้เข้าสี่คู่ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยขอแสดงความยินดีกับทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ฮานอยปังท่านผู้ชม กาชาด 35 ท่านผู้ชม หนูน้อยเจาะบ่แตก เป็นหยังคือเจาะบ่แตก กาชาดเข้า 35 835 ท่านผู้ชม กาชาดสามตัวแตก 835 กาชาดสามตัวแตกเด้อค่ะเด้อ พิเศษ 23 ท่านผู้ชม พิเศษ 23 ข้างบน 844 ท่านผู้ชม สายวิ่งสายรูด เลขเด่นสองตัวมาครบเด้อค่ะเด้อ มาทั้งสองตัว ถ้าหากท่านใดเบิ้ล เบิ้ลหามเนาะค่ะเนาะ ถ้าเอาเบิ้ลหามสามตัวท่านผู้ชม พิเศษก็สิได้ ปกติก็สิได้เด้ เพราะว่ามันออกเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังแหมท่านผู้ชม เลขในตารางหนูน้อยมี 8 กับ 9 กับ 4 กับ 2 ถ้าเบิ้ล สมมุติว่าซื้อสามตัวเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮาเลือกเอาเบิ้ลนำ แต่ว่ามันลงทุนหลายเนาะท่านผู้ชม เฮาก็สิได้เด้ท่านผู้ชม เบิ้ลหาม รวมเบิ้ลหามแหมท่านผู้ชม พิเศษ 23 ปกติ 92 29 ตกกลับท่านผู้ชม 29 เจาะแตกอยู่ท่านผู้ชม แล้วก็ 39 ตัวตรง รอบ VIP บ่มาเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้เข้ากาชาด พิเศษกับปกติเด้งบนล่างท่านผู้ชม สี่คู่ แอดมินหนูน้อยขอแสดงความยินดีกับทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เฮงๆ ปังๆ ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ มื้อนี้ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้รอบกาชาดเข้าแล้วแม่นบ่ พ่อแม่พี่น้องบ่ต้องทักหาแอดมินหนูน้อยส่วนตัวเด้อค่ะเด้อ ฟังหนูน้อยในคลิปกับพ่อท่านผู้ชม หนูน้อยก็บอกทุกคลิปอยู่ว่า ถ้ารอบกาชาดหลุดให้หยุดก่อนแม่นบ่ท่านผู้ชม หยุดเฉพาะรอบกาชาดบ่แม่นหยุดทั้งสี่นอยเด้อค่ะเด้อ หยุดเฉพาะรอบกาชาดแหมท่านผู้ชม บัดที่นี้ถ้ารอบกาชาดกลับเข้ามาแล้ว เมื่อวานรอบกาชาดกลับเข้ามาแล้วท่านผู้ชม มื้อนี้สามารถแทงได้ คือรอบกาชาด อัดเลยท่านผู้ชม รอบกาชาดนี่ถ้ามา 4 มื้อติด 5 มื้อติด เต็มที่ 5 มื้อติดท่านผู้ชม 3 4 5 วันติด เบิ่งนำเด้อค่ะเด้อ ถ้าเขาติดกัน 3 มื้อ 4 มื้อ เฮากะเพลาๆไว้รอบกาชาด เพราะว่าทางเลขสถิติ เป็นจั่งซั้นท่านผู้ชม เป็นแบบนั้นรอบกาชาด ถ้าหลุดคือหยุดเฉพาะรอบกาชาดเด้อค่ะเด้อ เอาคุณพ่อคุณแม่คงสิฟังหนูน้อยเข้าใจเนาะค่ะเนาะ เฉพาะรอบกาชาดเท่านั้นท่านผู้ชม รอบกาชาดนี่บ่เกี่ยวกับพิเศษปกติ VIP รอบกาชาดสิมาหรือบ่มา พิเศษปกติ VIP กะมาคือเก่าเด้อท่านผู้ชม ฮานอยตารางนี่ 15 คู่วิน ส่วนมากส่วนใหญ่เข้าหลายกว่าหลุดเด้อท่านผู้ชม รวมสี่รอบเลยนะคะ ตามที่จริงแล้วก็รวมได้ทั้งหวยหุ้นนำเด้อท่านผู้ชม ท่านใดที่มักหวยหุ้น เอาไปเป็นแนวทางเบิ่งท่านผู้ชม ลองหยิบจับไปเป็นแนวทางเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์ไม่เสียตังค์นะคะ ฝากนำแน่เด้อพ่อๆแม่ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ถ้าบ่อยากพลาดคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามไว้นำเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเด้อท่านผู้ชม คลิปนี้มาตามต่อเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ 19 19/4/68 นะคะ ฮานอยมัดรวม พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มนำหมู่ สนใจอยากเข้ากลุ่มนำหมู่ แอดไลน์เด้อท่านผู้ชม แอดไลน์สแกน QR code นะคะ สแกน QR code บนหน้าจอที่หนูน้อยแปะให้เด้อท่านผู้ชม สแกนเข้าไปแล้วอย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้าไปนำ เลขเด่นจับวินวันนี้นะคะ 340 189 นะคะ เลขเด่นจับวิน 340189 เด่น 3 กับ 4 นะคะ เจาะวิ่งรูด 4 เด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยเจาะฟันรูด 4 15 คู่วินนะคะ มี 34 30 31 38 39 40 41 48 49 01 08 09 18 19 และ 89 นะคะ 1 2 3 4 5 15 คู่วินบนรางไปกลับบ่ขาดทุนเด้อท่านผู้ชม ได้น้อยแต่ไม่ขาดทุนนะคะ ได้แล้วคือหยุด มื้อนี้ท่านใดสิลงรอบกาชาดท่านผู้ชม เตรียมอัดได้เลยเด้อค่ะเด้อ รอบกาชาด เตรียมอัดได้เลย ถ้าเลขบ่มากก็โตไผโตมันเด้อท่านผู้ชม เพราะว่าสถิติทางเลขเป็นจั่งซั้นท่านผู้ชม หนูน้อยว่าสิลงอยู่ท่านผู้ชม รอบกาชาดมื้อนี้ เด่น 3 กับ 4 วิ่งรูดฟันเจาะ 4 นะคะ 6 คู่เด่นเน้นเจาะ 41 48 49 38 08 และ 19 นะคะ สองคู่วัดใจ 48 38 นะคะ เด่นประจำวันท่านผู้ชม ในกลุ่มหนูน้อยบ่ได้เจาะเด่นประจำวันให้เด้อค่ะเด้อ หนูน้อยเจาะแต่ในตารางนี่ท่านผู้ชม ท่านใดที่อยากจะได้เด่นประจำวันชนกับตาราง มาเบิ่งแอดมินหนูน้อยในช่องเด้อค่ะเด้อ เด่นประจำวันวันนี้ชนนะคะ ชนในตารางก็คือ 1 กับ 8 นะคะ ชนสองตัวท่านผู้ชม ไม่ชน 3 กับ 4 เลย 6 คู่เด่นเน้นเจาะ 38 41 48 49 08 09 สองคู่วัดใจ 38 48 นะคะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ฮานอยมัดรวม เน้นกาชาดพิเศษปกติและ VIP ได้แล้วคือหยุด กาชาดได้แล้วบ่ต้องหยุดเด้อท่านผู้ชม ไปต่อได้เลยพิเศษปกติ VIP ถ้าพิเศษเข้าแล้วให้หยุด ต่อมาชุด3ตัวเมื่อวานนี้3ตัวเข้ารอบกาชาดท่านผู้ชม รอบพิเศษปกติ VIP บ่มา มื้อนี้บ่รู้ว่าสิมาบ่เด้อค่ะเด้อ3ตัว เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้หนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้เฮงๆปังๆทุกทุกท่าน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ